นิยาย เรื่อง Fake love รักปลอมๆ ตอนที่ 19 พังกำแพง part 2 ซีน อย่าร้อง พี่ใจจะขาดแล้ว พี่คีหันกลับทางผม ก่อนจะดึงผมเข้าไปกอด เราทั้งคู่ต่างก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น มันหน่วงไปหมด ซีน ซีนขอโทษ ขอโทษที่ซีนคิดจะทำอะไรชั่วๆ ถ้าพี่คีไม่ไปหาซีนในวันนั้น ซีนก็คงเสียใจไปจนตาย ผมบอกเสียงสั่น ใช่ ถ้าพี่คีไม่ไป ผมคงทำเรื่องชั่วๆนั่นไปแล้ว ยิ่งคิดก็ยิ่งเกลียดตัวเอง ไม่เอาแล้วได้ไหมครับ เลิกพูดเรื่องนี้แล้วได้ไหม ซีนกับลูกอยู่ตรงหน้าพี่แล้ว เราสามคนจะไม่มีวันแยกจากกันไปไหน พี่มีความสุขมากนะ พี่มีความสุขมากจริงๆ มีความสุข แล้วทำไมตอนนี้ร้องไห้ล่ะครับ ผมยิ้มบาง ค่อยๆใช้มือเกลี่ยน้ำตาบนแก้มให้พี่คี เหมือนกับที่พี่คีกำลังทำให้ผมอยู่ พี่ขอโทษ พี่ไม่ร้องแล้ว ซีนก็หยุดร้องนะ พี่คียังรักซีนอยู่จริงๆหรอครับ หรือพี่คีแค่รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบลูก ซีน พี่รู้นะว่าที่ผ่านมาซีนคิดแบบนี้มาตลอด ซีนคิดว่าพี่อยู่กับซีนเพราะลูกเหรอ ไม่เลย พี่รักซีน ต่อให้ไม่มีลูก พี่ก็จะยังอยู่กับซีนเหมือนเดิม ต่อให้ซีนผลักไสพี่ ถ้าพี่ยังไม่ตาย พี่ก็จะไม่ยอมปล่อยไปไหน ซีนคงรู้ว่าพี่พูดเรื่องจริง เพราะถ้าวันนั้นพี่ตายไป ซีนก็คงพอที่จะเชื่อได้ว่าซีนจะเป็นรักแรก และรักสุดท้ายของพี่ พี่คิดแค่นั้นจริงๆ พี่อยากยืนยันความรักที่พี่มีให้ซีน ถึงแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ตอนนั้นพี่อาจจะรักซีนได้แค่ในระยะเวลาสั้นๆ หลายคนอาจตั้งคำถามว่าแค่ไม่กี่เดือน พี่ถึงกับจะเป็นจะตายเลยเหรอ พี่รู้แล้วนะว่ามันไม่เกี่ยว จะรักกันมาแค่เดือนเดียว หรือรักกันมาเป็น10 ปี มันก็คือรัก พี่รักซีนมากนะ พี่รักทั้งซีนและลูกมาก ผมกอดพี่คีแน่นขึ้น ร้องไห้สะอื้นเสียงดังอย่างไม่อาย ความชัดเจนจากพี่คีมันทำให้กำแพงทุกอย่างพังทลายลงมา พี่คีรักผม ผมเชื่อแล้วว่าพี่คีรักผมจริงๆ พี่คี ซีนขอโทษ ขอโทษทุกอย่างเลย ไม่ร้องนะครับ ไม่ต้องร้องแล้วนะ พี่คีเช็ดน้ำตาให้ผมอย่างเบามือ พี่คีครับ ซีนรักพี่คีนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมบอกรักพี่คี บอกรักที่บอกออกมาจากหัวใจ ซีน ขอบคุณนะ พี่คีจะให้โอกาสซีนได้ไหม ไม่ ไม่ใช่ ซีนต่างหากที่ให้โอกาสพี่ ซีนกำลังทำให้หัวใจพี่กลับมาเต้นเหมือนคนปกติได้อีกครั้ง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รักพี่ คี น้องยังไม่ตื่นอีกเหรอ ตื่นแล้วครับม้า แต่ยังไม่ลงมา ทำไมวันนี้ดูอารมณ์ดีจัง เหรอครับ <laughs> ผมถามยิ้มยิ้ม ม้าว่าม้าชักจะสติไม่ดีเพราะเราสองคนแล้วล่ะ ตามอารมณ์ไม่ทันจริง ไปทำงานดีกว่า ขับรถดีๆนะครับม้า ม้าส่ายหัวอย่างงงๆก่อนจะออกไปทำงาน เวลาผ่านไปรวดเร็วมาก ตอนนี้ซีนท้องโตจนอุ้ยอ้าย เดือนหน้าเราก็จะได้เห็นเจ้าตัวเล็กกันแล้ว ผมอดตื่นเต้นไม่ได้ ซีนเดินลงมาทำไม เดี๋ยวก็ตกบันไดหรอก พี่บอกว่าจะขึ้นไปรับไงครับ ผมอดดุไม่ได้ เพราะห้องนอนเราอยู่ชั้นสอง ทำให้ซีนลำบากที่ต้องเดินขึ้นลง หลังๆนี้ผมใช้วิธีอุ้มลงมาซะมากกว่า เพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซีนก็ไม่ได้ซุ่มซ่ามขนาดนั้นซะหน่อยอะ ซีน ใจผมตกลงไปที่ตาตุ่ม ร่างอุ้ยอ้ายสะดุดบันไดหรือขาตัวเองหรืออย่างไรก็ไม่รู้ แต่ก็ถลามาข้างหน้าจนเกือบหัวคะมำ ดีที่ผมอยู่ตรงนี้และรับไว้ได้ทัน ซีนตกใจ ตกใจอ่ะ คนตัวเล็กร้องไห้โฮ พี่ดุได้ไหม พี่ดุได้ไหมครับ พี่คี พี่คีอย่าดุนะ ไม่เอานะ ผมเองก็ใจเสีย ถ้าซีนล้มลงมา ผมเป็นบ้าตายแน่ๆ ต่อไปพี่บอกอะไรห้ามดื้อแล้วนะ ถ้าเมื่อกี้พี่ไม่อยู่ แล้วซีนล้มลงไปจะทำยังไง ซีนท้องโตขนาดนี้แล้วอะ จะทำอะไรมันก็ไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ผมบ่นยาว เสียงดุเล็กน้อยเพื่อให้น้องสำนึกผิด <laughs> ไม่ต้องร้องแล้วครับ พี่ขอโทษที่เสียงดังนะ <laughs> ลูกถีบใหญ่เลย <laughs> ตัวเล็กครับ ป๊าป๊าใจร้าย ป๊าป๊าดุมาม่า <laughs> ผมอุ้มคนขี้ฟ้องไปนั่งที่โซฟา ก่อนจะย่อตัวลงนั่งข้างหน้าซีน เอามือลูบท้องป่องๆนั่นเบาๆ โอ้นะครับ ป๊าป๊าไม่ได้ตั้งใจ ป๊าป๊าขอโทษนะ อย่าถีบมาม่านะครับ มาม่าเจ็บ ผมกระซิบเจ้าตัวน้อยในท้อง ก่อนจะจุ๊บหนักๆไปหนึ่งที ทำไมจุ๊บแค่ลูกล่ะ ขี้อิจฉาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ผมมองซีนที่ทำหน้างออย่างหมั่นเขี้ยว ก่อนจะลุกขึ้นนั่งข้างๆ แล้วจุ๊บภรรยาคนสวยไปหนึ่งที โอ้อะไรกันแต่เช้า ดื้ออะไรอีกกันเราอะ ม้าแซว ก่อนจะหันไปถามซีนอย่างไม่ไว้ใจ อะไรเราม้า ไม่ได้ดื้อซะหน่อย ซีนหน้างอ จะคลอดแล้วหัดออกกำลังกายบ้าง เดินบ่อยๆจะได้แข็งแรง ม้าบอก อย่าว่าแต่เดินเลยม้า แค่ลุกนั่งเองยังไม่ไหวอ่ะ หนักพุง ก็เป็นซะแบบนี้ คีก็ด้วย ไม่ต้องมาหัวเราะเลยเราอ่ะ ตามใจน้องมากๆ คอยดูนะ คลอดออกมาน้องก็จะติดสบาย คนที่เหนื่อยอ่ะก็จะเป็นคีนั่นแหละ ต้องดูแลทั้งแม่ทั้งลูก พี่คีเขาเต็มใจหรอกม้า ครับ เต็มใจครับ เพื่อซีนกับลูก เหนื่อยแค่ไหนก็ยอม ทำหน้าขิงเวอร์ ม้าแซว ม้า <laughs> ไปเอามาจากไหนขิงขิงเนี่ย ใครพาพูด <laughs> ซีนหัวเราะลั่นจนผมกลัวว่าลูกในท้องจะตกใจ ไม่รู้อ่ะ เห็นเด็กๆในบริษัทเขาพูดกัน ม้าก็เลยพูดตาม สองแม่ลูกขำกันเองอีกสักพัก ช่วงนี้ผมโคตรจะมีความสุขเลย รู้สึกสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง ม้าครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรคี ผมอยากให้ซีนไปอยู่บ้านผมครับ ช่วงเนี้ยใกล้คลอดเต็มที ถ้าอยู่บ้านนู้นม้าผมก็ช่วยดูแลได้ตลอด อีกอย่างมันก็มีห้องอยู่ข้างล่าง ซีนจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดอีก เดี๋ยวก็ พี่คี ผมเกือบหลุดปากบอกมา เรื่องที่ซีนจะตกบันไดเมื่อกี้ ทำไมไม่ปรึกษาซีนก่อนอะ ถ้าปรึกษาซีนก็ไม่ยอม ม้าครับ ผมรู้นะครับว่าม้าเป็นห่วงน้อง ม้าอาจจะไม่โอเคเรื่องที่ผมขอ แต่ว่า โอ๊ย ม้าไม่ได้รักลูกม้าขนาดนั้น ดื้อจะตายใครจะรักมาก ม้าว่าไปอยู่บ้านคีก็ดีกว่าจริงๆนะซีน อยู่บ้านเราอ่ะม้าก็ต้องไปทำงาน ช่วยดูแลได้ไม่เต็มที่ เวลาคีไปเรียนซีนก็ต้องอยู่คนเดียวอีก ห่วงอยู่เหมือนกัน แต่ซีนไม่เคยอยู่บ้านคนอื่น ซีนทำตัวไม่ถูกหรอก นั่นแหละครับ สิ่งที่น้องกังวล ผมรู้ว่าน้องกลัวทำตัวไม่ถูกเวลาจะหยิบจะจับอะไรก็คงเคอะเขินไปหมด ป๊ากับม้าพี่รักซีนจะตาย ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ยังได้ ไปเถอะนะ พี่เป็นห่วงจริงๆ ผมพูดแกมขอร้อง ก็ได้ครับ ซีนลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบตกลง ผมเบาใจ ซีนย้ายมาอยู่บ้านผมได้เกือบเดือน แต่ละวันก็ไม่ค่อยจะอยู่เฉยๆ ช่วยม้าทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา จนบางวันม้าก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวซีนมาช่วยทำ เอาง่ายๆ คือม้าปล่อยให้แม่บ้านทำงานไป แล้วพาซีนนอนดูทีวี หรือไม่ก็อ่านหนังสืออย่างเดียว คี น้องไปเข้าห้องน้ำนานจัง ไปดูหน่อยสิ ห่วงกว่าคีอีกนะม้า ผมแอบแซวม้าที่ทั้งรักทั้งหลงลูกสะใภ้ ชนิดที่ห่างกันได้ไม่ถึง20นาที เป็นต้องถามหา น่ารักเท่าหนูซีนก่อนแล้วค่อยมาน้อยใจ คีต้องเป็นเด็กมีปัญหาตอนโตแน่ๆเลย ผมเบ้หน้า แกล้งทำท่าจะร้องไห้ ไปตามน้อง ดราม่าอะไรบ้าบอ ผมบีบแก้มม้า หยอกไปหนึ่งทีก่อนจะเดินไปตามหาลูกสะใภ้ให้เขา ผมย้ายลงมานอนชั้นล่างเพราะสะดวกกับซีน และก็ไม่ต้องคอยขึ้นลงบันไดให้ลำบาก ห้องน้ำก็มีในตัวด้วย ซีนจะปวดปัสสาวะค่อนข้างบ่อย เข้าห้องน้ำแทบจะทุกชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วตอนนี้ก็มีห้องเล็กๆที่แบ่งโซนเอาไว้ เพื่อรอต้อนรับเจ้าตัวเล็ก ซีน <laughs> พี่คี ซีนปวดท้อง จบตอนที่ 19 ค่ะ เป็นห่วงหลานใช่ไหมทุกคน ทุกคนอยากได้หลานสาวหรือหลานชาย ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะ ขอโทษที่ลงคลิปช้านะคะทุกคน ตอนนี้แอปมีปัญหามากเลย เซฟหลายรอบมาก แต่ยังไม่ได้ จะรีบลงให้นะคะ